วันนี้เราก็มาประพฤติธรรมกันต่อ ด้วยการเจริญอานาปานสติ การเจริญอานาปานสติเป็นการตั้งจิต อยู่กับกายของเราในส่วนลมหายใจเข้าลมหายใจออก เป็นการให้ จิตนั้นมีอารมณ์อันเดียว มีอารมณ์อันเดียวมีที่ตั้งอันเดียว โดยปกติที่ตั้งของจิตเนี่ยมันจะมีสี่ที่ที่ผมเรียกว่าจัตตโสวิญญาณทิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ เมื่อเราเนี่ยนำจิต หรือวิญญาณเนี่ยมาตั้งในที่ที่เดียว ก็จะเป็นการลด ลดที่ตั้ง นะลดที่ตั้งของ จิตหรือวิญญาณลง นะ การลดที่ตั้งลงก็คือเป็นการลด ภพ นะ ลดฉันทราคะ ในธาตุต่างๆ ให้เหลือน้อยให้เหลือน้อยลง เพราะการไปตั้ง อาศัยในที่ใดนั้นคือความยึด และความยึด คือความพอใจ นะการไปตั้ง นะที่เรียกว่าภพเนี่ย มาจากอุปทานคือยึด นะและอุปทานพระองค์ตรัสว่าคือฉันทราคะฉันทราคะ นะ พอใจพอใจอย่างยิ่งหรือเรียกรวมๆว่าเพราะพอใจ จึงมีการยึด เพราะยึดก็เลยไปตั้งอาศัย นะ ก็เป็นการได้มาซึ่งที่ตั้งคือภพ เมื่อได้ที่ตั้งแล้วก็จะ <coughs> มีธรรมชาติที่ได้ต่อเนื่องคือ ชาติ หรือการผูกติดกับอารมณ์ คือเพลินไป ดังนั้นการที่เราให้ จิต หรือวิญญาณเนี่ยมาตั้งในที่ที่เดียว มาตั้งในอารมณ์อันเดียวปั๊บเนี่ย ความพอใจในอีกสามธาตุอีกสามที่ตั้ง ก็จะถูกละไป ถูกบรรเทาถูกไถ่ถอนถูกทำให้สิ้นสุดไป จนในที่สุดไม่มีเหลือ และการจับยึด วิญญาณดวงใหม่ การเข้าไปจับยึดมโนจิตมโนวิญญาณดวงใหม่ มันก็ถูก ถ่ายถอนถูกบรรเทา ทำให้หมดไปด้วย ดังนั้นการตั้งอาศัย การตั้งจิตอยู่กับกายพระองค์จึงบอกว่า เป็นการตั้งไว้เพียงเพื่อระลึก แท้ที่จริงเราไม่ได้ ยึด กายนั้น โดยปกติตั้งตรงไหนนั่นคือยึดตรงนั้นแต่ตรงนี้เป็นการตั้ง เพื่อเรียนรู้ เพื่อละ เพื่อให้เกิดกระบวนการ การเห็นตามความเป็นจริงขึ้น ซึ่งเรียกว่าเป็น อุบายเครื่องออกไปพ้นหรือเรียกว่านิสรณะ อุบายเครื่องออกไปพ้นตรงนี้ ก็จะมีแต่พระผู้มีพระภาคเท่านั้นที่ทราบที่รู้ว่าการทำแบบนี้ <coughs> จะก่อให้เกิดปัญญาแบบนี้ขึ้นมา จะเห็นการแปรเปลี่ยน ขณะที่เห็นการแปรเปลี่ยนสิ่งหนึ่งหายไปสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วสักพักก็หายไปสิ่งใหม่ก็เกิดขึ้นนั่นคือจะเห็นการเกิดการดับ และนั่นคือเรียกว่าเป็นการเห็นธรรม หรือเรียกว่าธรรมญาณ ญาณในธรรม ซึ่งเป็นญาณของ อริยบุคคลขั้นต้นคือโสดาบัน ที่พระองค์เรียกว่ามีธรรมญาณ ญาณในธรรม และไม่ว่าจะเป็นอดีต หรืออนาคตก็ตาม สัจจะความจริงนี้จะ เป็นสัจจะความจริงอยู่ตลอด เรานำไปใช้ในอดีตความจริงนี้ก็เป็นความจริงอยู่อย่างนี้ ในอนาคต ไม่ว่าจะการนานไกลเท่าไหร่ จิตมโนวิญญาณก็จะวนตั้งอาศัยอยู่ในสี่ธาตุอย่างนี้ ทำงานกันอย่างนี้มีการเกิดการดับอย่างนี้อยู่ตลอดกาล การนำความรู้ไปใช้ในอดีตและอนาคต พระองค์เรียกว่า อันวยญาณ ญาณในการรู้ตาม ญาณทั้งสองคือธรรมญาณและอันวยญาณเนี่ย บริสุทธิ์หมดจด ผ่องใสในบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อว่า โสดาบัน ดังนั้นนี้ก็เป็นหนึ่งในคุณธรรมหรือคุณสมบัติของผู้ที่เป็นโสดาบันบุคคล ดังนั้นการเจริญอานาปานสติหรือการตั้งจิตไว้ในกาย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ ที่จะทำให้เราเนี่ย เอาชนะความแก่ความเจ็บความตายได้แบบ ถาวร โดยไม่ต้องเกิดอีกต่อไป เพราะเข้าไปดับที่เหตุ ของการได้มาซึ่งการเกิด ก็ให้พวกเราตั้งใจ เจริญอานาปานสติกัน เราไปออกจากสมาธิกันมา การเจริญอานาปานสติก็เป็น หนึ่งในวิธีที่ ทำให้นอนหลับพักผ่อนได้สบายขึ้น เพราะการที่ คนเรานอนไม่หลับเนี่ยนะ ก็เป็นเพราะว่ามันมี การคิด จิตมันฟุ้งอยู่ตลอดมันฟุ้งเพราะอะไรฟุ้งฟุ้งเพราะว่า เราไม่เคย ฝึกให้มันอยู่ในอารมณ์อันเดียว นะอันนี้แบบหนึ่งแบบพวกพวกไม่เคยฝึก ก็จะฟุ้งเยอะพอฟุ้งเยอะก็ไม่หลับนะ ปัญหาเหล่านี้ก็ถูกถามมาบ่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เห็นพวกโฆษณาต่างๆที่ หาวิธีแก้ทำให้นอนหลับด้วยยาบ้างด้วย เสียงเพลงบ้างด้วยอะไรต่ออะไรบ้างเยอะแยะไปหมดนะ ดังนั้นจริงๆแล้วการ ที่นอนไม่หลับก็ต้องดูมาจากสาเหตุอะไรก่อนนะจากสาเหตุถ้าเรา เป็นเพราะการฟุ้ง นะ เราก็พยายามลดการฟุ้งด้วยการให้มีอารมณ์อันเดียวคืออานาปานสติ แต่จะมีอีกแบบหนึ่งพวกที่เจริญ สมาธิมากๆตั้งใจมากเกินไปก็ไม่หลับอีกตื่นตลอด พวกนี้ก็ให้ลดลง นะให้ลดลงแล้วก็ ให้เห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงไม่ใช่ว่าเป็น เป็นแบบว่าไป ทำสมาธิอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ ตั้งสยบอยู่ในภายในคือการเพลิดเพลินต่อ อัสสาทะ ของสมาธิ คือเพลิดเพลินต่อรสอร่อยของสมาธิ แล้วก็เลย กลายเป็น ตั้งใจมาก ตั้งใจพยายามที่จะทำสมาธิทำให้มีให้เกิดขึ้น ให้อยู่ได้นาน นะแต่ร่างกายก็ต้องพักผ่อน ตามเหตุตามปัจจัยของมัน เพราะมันก็เป็นธาตุตามธรรมชาติ เมื่อมีการใช้งานการทำงานมันก็ ต้องมีความเสื่อมไป มีเวลาที่จะต้องหยุดพัก มีเวลาที่จะต้องใช้งาน มีเวลาที่จะต้องทาน เอาอาหารไปหมุนเวียนของเก่า มีเวลาที่จะขับถ่ายเอาของเก่าออก อันนี้คือ รูปธาตุ ที่มันประกอบขึ้นมาเป็น รูปร่างกายของเรา อันประกอบด้วยดินน้ำไฟลม มีพระผู้มีพระภาคทรงตรัสอธิบายเรื่องตรงนี้ไว้ เยอะอยู่หลายพระสูตร ให้เราลองเข้าไปอ่านดูก็จะ ได้เห็นแง่มุมต่างๆนะ ดังนั้นในประเด็นที่เราทำสมาธิมากตั้งใจมากเกินไปจนกระทั่งไม่หลับ ก็ให้ลดหย่อนผ่อนลงมานิดหนึ่งเพราะพระศาสดาเนี่ย บอกว่า ความเพียรที่ปรารภจัดเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่าน ย่อหย่อนเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน ดังนั้นเราตึงเกินไปก็ไม่ดี นะย่อหย่อนเกินไปก็ไม่ดี ดังนั้นพระผู้มีพระภาคก็จะตรัส สอนในทางสายกลาง อย่างเช่นตรัสบอกกับภิกขุโสนะ โสนะปรารภความเพียรมาก จนเกินพอดี ก็เลย ไปปรากฏ ที่โสนะแล้วก็สอน บอกโสนะความเพียรที่ปรารภจัดเกินไปเนี่ย ย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่าน ย่อหย่อนเกินไป ย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้านโสนะเธอจงปรารภความเพียรแต่พอดี จงเข้าใจความที่อินทรีย์ทั้งหลายต้องเป็นธรรมชาติที่เสมอเสมอกัน ให้กำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิด เมื่อภิกขุโสนะตั้งความเพียรพอดีพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปภิกขุโสนะก็ได้บรรลุธรรมในขั้นสูงสุดได้เป็นอรหันต์ อันนี้พระองค์ก็ สอนโสนะซึ่งเป็น ผู้ที่ชำนาญด้านดีดพิณมาก่อน ก็เลยบอกโสนะ สายพิณเธอขึงตึงเกินไปก็ เสียงไพเราะไหมไม่ไพเราะ ขึงหย่อนเกินไปเสียงดีไหมก็ไม่ดี ต้องขึงตึงพอดีพอดีนะ ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป ขึงแล้วได้ความพอดี ดังนั้นความพอดีเนี่ย เราดูจากอะไร เราดูจากการที่หนึ่งกายไม่เครียดครัดจิตไม่เครียดครัด ถ้าเราทำไปแล้วกายเครียดครัด นอนก็ไม่หลับนะ ร่างกายตึงเครียดอันนี้เกินพอดี นะทำแล้วต้องเบาสบาย นะทำสมาธิแล้วต้องเบาสบาย จิตที่ได้สมาธิก็จะเบาสบาย ไม่หนัก พระองค์เรียกว่าเป็นจิต อ่อนโยนควรแก่การงาน ถ้าเปรียบเหมือน ทองคำก็ เป็นทองคำที่ ได้รับการเผา พอดี ปะพรมน้ำพอดี ก็จะเป็นทองคำที่อ่อนโยนควรแก่การงาน ไม่อ่อนเกินไปไม่แข็งเกินไป ผู้ที่จะนำไปใช้งานก็สามารถนำไปใช้งานได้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 สะดวกได้ง่าย นี่ก็ทรงอุปมาไว้หลายแบบหลายอย่าง ดังนั้นถ้าใครยังไม่ได้สมาธิก็พยายามทำให้ได้สมาธิหรือหรือทำบ่อยๆมันทำเรื่อยๆเพื่อลดความฟุ้งซ่าน พอความฟุ้งซ่านเนี่ยมันหมดไป เราก็จะนอนหลับง่ายขึ้น ปัญหาส่วนใหญ่จะมาจากความฟุ้งซ่าน เพราะส่วนใหญ่ คนจำนวนมาก ไม่ใช่ว่าจะมีอินทรีย์ที่จะ ขยันทำสมาธิได้เสียทั้งหมด ส่วนใหญ่จะไม่ไม่ค่อยได้ทำสมาธิไม่ได้เจริญภาวนา พวกนอนไม่หลับจากการทำสมาธิเนี่ยจะมีน้อยกว่า แต่จะนอนไม่หลับจากการฟุ้งซ่านเนี่ยจะเยอะ คิดเรื่องกิจการงาน คิดเรื่องอะไรก็ตาม พระองค์เรียกว่าภวะตัณหาตัณหาในการสร้างภพ ตัณหาในการสร้างภพเนี่ยมันเกิดมีตลอด ดังนั้นการละนันทิ การละความเพลิน มันเป็นการลดทอนการได้มาซึ่งภพ ซึ่งการได้มาซึ่งภพและตามมาด้วยการได้มาซึ่งชาติ พระองค์ตรัสว่าเป็นสังโยชน์เบื้องสูง เป็นสังโยชน์ส่วนละเอียด ที่ถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ฝึก ไม่ได้หัดตรงนี้เนี่ย นะไม่ทำการฝึกหัด ตรงนี้มันจะไม่เกิดนิสัย ในการทิ้งชาติในการทิ้งภพ ดังนั้นความอยากในการสร้างภพและความอยากในการ ได้มาซึ่งชาติ ผูกติดกับกับอารมณ์ต่อไปหรือเรียกว่าสัญโยคะ มันก็จะมีขึ้น ก็ทำให้เราฟุ้งซ่านแล้วก็ เวลานอนก็จะไม่หลับ แต่นั้นวิธีง่ายๆโดยไม่ต้องอาศัยยาไม่ต้องอาศัย เสียงเพลงไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์ใดๆ อาศัยตัวของเราเองอยู่กับลมหายใจเข้าออก อยู่กับลมหายใจเข้าออกพอดีพอดี ไม่ตั้งใจมากเกินไปหรือไม่น้อยเกินไป ตั้งใจมากก็เดี๋ยว ไม่หลับอีก นะ ตั้งใจน้อยเกินไปก็ ฟุ้งอีก ก็ตั้งใจพอดีพอดีแล้วก็ น้อมไปเพื่อการนอน นี้พระศาสดาก็จะ สอนวิธีในการนอน ว่าก่อนนอนเนี่ยให้เราตั้งจิตว่า จิตของเราเนี่ยจะไม่ไหลไปกับอกุศลทั้งปวง อกุศลทั้งหลายเนี่ย ดังนั้นการที่จะไม่ไหลไปกับอกุศลทำอย่างไร ผมก็ให้มาอยู่กับลมหายใจเข้าออก แค่นำจิตมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกนี่คือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง ก็จะทำให้เราเนี่ย เกิดความเคยชินในการสร้างอารมณ์อันเดียว ฉะนั้นพอจิตอยู่กับอารมณ์อันเดียว การน้อมไปเพื่อการนอนก็จะง่ายขึ้น อันนี้ก็จะเป็น วิธีที่พระศาสดา ได้ ทรงแนะนำให้เรากระทำ บ่อยๆกระทำให้มากเจริญให้มาก เพื่อให้จิตเนี่ยไม่ไหลไปกับอกุศลทั้งปวงแล้วน้อมจิตไปเพื่อการนอน เราก็จะหลับได้ดีหลับได้ลึก หลับสนิท และเมื่อเราทำสมาธิเรื่อยๆเนี่ย แม้เราจะ ฝันไปในเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย มันก็จะเกิด นิสัยความคุ้นเคยเคยชินที่เราได้เคยทำเนี่ย มันก็ตามไปอีกในฝันเราเนี่ยเรายังทำสมาธิ เรายังดูลมหายใจ ถ้าเราฝันไม่ดีหรืออะไรเนี่ยเราก็สามารถกลับมาอยู่กับลมหายใจได้นะ รวบรวมสติ สัมปชัญญะในการ ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติหรืออานาปานสติได้ สรุปก็คือพยายามอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ฝึกบ่อยๆเพราะว่าปุถุชนทั่วไปเนี่ย นิสัยเนี่ยมันจะคล้อยไปในการสร้างภพและสร้างชาติ ดังนั้นนิสัยที่จะไม่สร้างภพไม่สร้างชาติเนี่ยมันต้องฝึก มันต้องได้รับการฝึกต้องได้สดับเข้าใจ นะ แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ แล้วปฏิบัติเป็นประจำสม่ำเสมอ บ่อยๆจนเกิดความคุ้นเคยเคยชินต่อไปจะหลับง่ายมาก แล้วก็หลับสนิทหลับลึกหลับสนิท นะไม่ฟุ้งไม่ฝัน ฝันจะน้อย นะ อันเนี้ยการภาวนาการเจริญภาวนาเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิต ประจำวันของเรา ดังนั้นถ้าเราหมั่นฝึกเรื่อยๆก็จะ ทำให้ สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยดี ดังนั้นการที่คนเราเจริญภาวนาบ่อยๆเป็นประจำสม่ำเสมอจึงเป็นหนึ่งในเหตุของการที่ทำให้เราเนี่ย มีอายุยืนยาว สำหรับวันนี้ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้ ก็ ขออนุโมทนากับ พวกเราทุกคนที่ได้ มาประพฤติธรรมร่วมกัน ในแต่ละวัน ซึ่งถ้าเรา ได้ทำมาตลอดเนี่ยก็นะ ถือว่าทำได้มากละเป็นปี นะ ก็จะเกิดนิสัย และสิ่งเหล่านี้เป็นบุญกริยา ที่จะ ติดตามต่อเนื่องเป็นนิสัยของเรา ของสัตตานัง นะต่างๆเนี่ยต่อไป นะ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการ และได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ เดี๋ยวเรามากราบลาพระเจ้าพร้อมกัน